เรามาเล่นอันนี้ดีกว่าเว้ยหมุนช้าๆนะเพื่อน
หรือว่านายกลัววะ
มานี่เดี๋ยวฉันหมุนเอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรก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  โอ้ยมือฉันหักเลยอ่ะ เฮ้ยเรามาเล่นอันนี้ดีกว่าเว้ย เอ้ยหมุนช้าๆนะเพื่อนเรากลัวตกอ่ะ
เฮ้ยหมุนช้าทำไมวะแค่นี้เอง ขนาดรถไฟเหาะอ่ะพ่อเรายังพามาเล่นแล้วเนี่ย
เอาเถอะน่าน็อตหน่อย หรือว่านายกลัววะป๊อตว่า
เฮ้ย มานี่เดี๋ยวฉันหมุนเอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรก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  โอ้ยมือฉันหักเลยอ่ะ เฮ้ยเอาไงดีโอนั่น มือบอมบี้ไปงานกับพวงมาลัยแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้
เฮ้ยหนุ่มเป็นอะไรเนี่ย
มือผมหักเลยครับ
นั่นไงพวกหนูหมุนแรงๆแบบเนี้ยมือมันก็ไปงัดกับพวงมาลัยนะสิลูกใครบอกว่าเครื่องเล่นนี้น่ะ ควรจะหมุนแรงๆเฮ้ทุกเครื่องเล่นต้องเล่นอย่างระมัดระวังนะลูกนะและที่สำคัญต้องมีผู้ใหญ่คอยกำกับดูแลนะลูกเล่นก็เล่นอย่างระมัดระวังนะลูกนะอย่าเล่นเร็วๆอย่าเล่นรุนแรงนะลูก เอา ต่อไปก็จะทำแบบนี้นะลูกนะ
ครับคุณน้า พวกผมจะไม่เล่นแรงๆอีกแล้วครับ
ต่อไปนี้ผมจะไม่เล่นรุนแรงอีกแล้วครับต่อให้ผม จะชอบความเสียวสักแค่ไหนแต่ถ้ามันอันตราย ผมก็จะไม่เล่นรุนแรงอีกแล้วครับผมจะไปเล่นเสียวอย่างอื่นแทนครับ
เอา เดี๋ยวนะจะพาไปเข้าเฝือกก็แล้วกันนะลูกนะไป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 
นี่เป็นไงล่ะ ไปเลยลูกพ่อ
โอ้ เฮ้ยนายฉันขอเล่นด้วยสิ
เล่นด้วยได้ไงล่ะมันเป็นของเราพ่อเราอะซื้อให้เราเล่นคนเดียว
ถ้าพังมาฉันไม่ช่วยนะ
เฮ้ย ทำไมมันบังคับไม่ได้ล่ะบอมบี้บอมบี้รับให้ฉันหน่อยเร็วมันจะตกแล้ว เฮ้ยพวกนายเห็นอะไรนี่ไหม
โอ้ รถบังคับกระบะซิ่ง
โอ้ นายไปซื้อมาได้ยังไงอ่ะปอเป๊ก
ก็พ่อเรานะสิเงินเดือนออกก็เลยซื้อมาเนี่ยกระบะซิ่งพอดีอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราชอบนะ
เฮ้ยเราก็ชอบเหมือนกัน
เฮ้ยฉันยังไม่ได้พูดกับนายเลยใครบอกจะให้นายเล่นล่ะพวกนายอ่ะจงดูให้เต็มตาดูดูดูฉันจะแกะให้ดู นี่เห็นไหม โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย นี่เป็นไงล่ะแล้วนายรู้อะไรไหมเวลาเปิดน่ะ มันจะมีเพลงกระบะซิ่งด้วย
โอ้ ยุคนี้มันมีขนาดนี้เลยเหรอ
ดูนะฉันจะเปิดให้ดู ไปเลยลูกพ่อ
โอ้
นี่
เฮ้ยนายฉันขอเล่นด้วยสิ
เล่นด้วยได้ไงล่ะมันเป็นของเราพ่อเราอะซื้อให้เราเล่นคนเดียว ไปเล่นตัวโน้นดีกว่าใครอยากดูอะก็ตามมา
เฮ้ยถ้าพังมาฉันไม่ช่วยนะ
นี่เล่นตรงพื้นต่างระดับเลย
อุ้ยไหนไหนไหนดูด้วย
นี่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ย ทำไมมันบังคับไม่ได้ล่ะ หรือว่ามันไกลเกินไปนะบอมบี้บอมบี้รับให้ฉันหน่อยเร็วมันจะตกแล้ว โอ้ยรถฉันบอมบี้ทำไมนายไม่รับล่ะ รถฉันพังเลยอะดูสิขยับไม่ได้เลยเนี่ยทำไมนายไม่รับให้ฉันล่ะบอมบี้
ที่ฉันไม่รับให้นายเพราะว่านายเป็นเด็กขี้อวดยังไงล่ะมาอวดของ แล้วไม่รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นเล่นด้วยเลยตอนฉันมีเกม ฉันก็ยังแบ่งให้นายเล่นเลยจำไม่ได้เหรอแต่นายพอมีรถบังคับก็ไม่ให้เราจับเลยแม้แต่นิดเดียวเอามาอวดแต่ไม่ให้เพื่อนเล่นมันดีเหรอปอเป๊ก
เอาฉันเข้าใจแล้วครั้งต่อไปนะ ถ้าฉันมีอะไรฉันก็จะแบ่งปันนะ
ไม่เป็นไรเพื่อนฉันยกโทษให้ปะเอารถบังคับไปซ่อมดีกว่าฉันรู้จักร้านดีๆอยู่
ไปงั้นไปกันเลย
อะไรนะจ่อยฉันให้งบแกไปตั้งเยอะทำไมแกทำงานช้าอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย มันคือม้านั่งประจำของฉัน
มันก็เป็นที่นั่งสาธารณะไม่ใช่เหรอครับ
ฉันจะให้เงินพวกแกคนละ1,000ไปซื้อขนมกินไอ้พวกเด็กคนจน เอ้ยกลับบ้านดีกว่าเว้ย
ท่านประธานครับ
ว่าไงจอย
ตึกนี้นะ ที่ท่านให้สร้างมันไม่เสร็จภายในไตรมาสนี้นะครับท่าน
อะไรนะจอย ฉันให้งบแกไปตั้งเยอะทำไมแกทำงานช้าอย่างนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ ฉันจะให้เงินแกไปเท่าตัวแกต้องทำให้มันเสร็จไวๆนะจอยไป
ครับครับ
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย บรรยากาศดีจังเลยเนาะอ้นเอ็น
ใช่ใช่รู้งี้ มาตั้งนานแล้วบอบบี้
เฮ้ย
อะไรเหรอครับคุณน้า
ไม่รู้เหรอว่าม้านั่งที่นี่มันเป็นของใครอ่ะมันคือม้านั่งประจำของฉัน
มันก็เป็นที่นั่งสาธารณะไม่ใช่เหรอครับ
คนแถวเนี้ยก็รู้หมดว่ามันเป็นที่นั่งของฉันลุกเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พวกเด็กคนจน
ไม่ครับ ผมมานั่งก่อนนะครับคุณน้า
งั้นเอาอย่างนี้ฉันจะให้เงินพวกแกคนละ 1,000 ไปซื้อขนมกินไอ้พวกเด็กคนจน
แต่ผมขอไม่รับดีกว่าครับคุณน้าบางทีเงินก็ซื้อ พวกผมไม่ได้หรอกครับ
โห ไอ้พวกคนจน ไม่รับเงินซะด้วยลีลาจริงๆนะ เอ้ยกลับบ้านดีกว่าเว้ย
เฮ้ยอ้น นายเคยดูวันพีซหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ เฮ้ย เราทำไงกันดีอ่ะเอาไปคืนน้าดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ไม่ต้องเอาไปคืนหรอกเอาไปให้ตำรวจดีกว่าเพราะว่าคุณน้าเขาดูถูกเรามามากพอแล้วเดี๋ยวถ้าไปอีกเขาก็ดูถูกเราอีกอ่ะ เอาไปใช้เองดีกว่าปะ
ฉันว่ามันไม่ดีหรอกอะไรที่ไม่ใช่ของเราอ่ะฉันว่าเราเอาไปคืนดีกว่านะสังคมเนี้ย ต้องมีคนดีๆแบบเราแล้วแหละ
งั้นเราเอาไปคืนคุณน้ากันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอชืบ
คุณน้า
เอ้าพวกเอง อะไรกันเนี่ย
ผมน่ะ เห็นกระเป๋าตังค์คุณน้าวางทิ้งไว้นะครับ ก็เลยเอามาคืนนะครับ
น้าขอโทษนะ ที่ดูถูกพวกหนูอ่ะที่เคยดูถูกคนจนทุกคน ไม่คิดถึงความรู้สึกของเขาเลยว่าพวกเขาจะรู้สึกยังไงพวกหนูทำให้น้ารู้ว่าน้าไม่ควรไปดูถูกใครอีกแล้ว
ครับคุณน้าเรื่องแค่นี้สบายมากครับต่อไปนี้น้าก็อย่าไปดูถูกใครอีกนะครับ ผมไปแล้วนะครับคุณน้า
ขอบคุณหนูมาก ต่อไปนี้นายจะไม่รังเกียจคนจนอีกแล้ว
โชคดีนะครับคุณน้า
ไปลูกไปไป เหม็นกุยเด้ ม่วน ม่วนคนจนไง
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30